นิทานอีสปเรื่องนกกระสากับห่าน จัดทำโดยสามเณรชาญณรงค์ เงือกน้ำ สามเณรธีรพงษ์ คิดงาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เสนอคุณครูภาณุพงศ์ เชื้อสุวรรณ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกกระสากับห่านเป็นเพื่อนสนิทกัน และในวันนั้นเอง ห่านก็ได้เดินมาหานกกระสาแล้วก็ถามว่า
ไปหากินที่หนองน้ำกันไหม แล้วนายจะไปกับเราไหม
ไปสิ
งั้นไปกัน
ป่ะ นกกระสาได้ตอบคำตกลงของห่าน และได้พากันไปที่หนองน้ำแห่งนั้น ในขณะที่กำลังหาอาหารกันอยู่ ก็มีนกกระยางบินผ่านมา แล้วก็ทักขึ้นว่า
พวกนายทำอะไรกันน่ะ
พวกเรามาหาอาหารกินกัน
อ๋อ งั้นลองไปทางโน้นดูไหม มีกุ้งหอยปูปลาเยอะแยะเลย
จะไปไหมห่าน
ไปก็ไป
งั้นไปกัน
เดี๋ยวเราล่วงหน้าไปก่อนนะ
จ้า นกกระสาได้พาห่านไปที่สระที่นกกระยางได้แนะนำเอาไว้
อาหารอร่อยมากเลย มีอีกไหม
ในทันใดนั้นเอง นายพรานก็ยกธนูขึ้นยิง
เฮ้ยนายพรานมา หนีแล้ว
ได้ห่านสักตัวก็ยังดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภไม่รู้จักพออาจจะนำภัยมาสู่ตนได้